คำพูดที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่า อะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เขาเก็บเอาไว้ในใจแล้วอาจจะไม่เคยพูดกับคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเคยพูดนะคะ เป็นบางประโยค แต่ว่าประโยคอื่นๆ เขาอาจจะยังไม่ได้พูดออกมานะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ข้อความสำหรับนี้นะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ อย่าลืมว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะ อาจจะตรงนะคะ เป็นบางส่วน นะ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอดูสถานการณ์หน่อยนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง เหมือนตอนแรกมาดีมากเลยนะ ความสัมพันธ์นี้น่ะ จู่ๆก็มีบางอย่าง ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับตาลปัตรนะคะ คือไพ่อะค่ะ เขาก็เล่าเรื่องราวมาแบบนี้นะคะว่า ตอนแรกเนี่ยเหมือนคุณทั้งสองคนนะคะ มาเจอมาพบนะคะ ได้พูดได้คุยกันนะคะ ได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีนะ คุยกันถูกคอนะคะ ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันพัฒนาไปได้แบบรวดเร็ว รู้สึกมันมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มีความชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เหมือนกัน จะเรียกว่าศีลเสมอกันน่ะก็ได้นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้อะค่ะ แต่มันเหมือนกับว่า พอเวลาผ่านไปนะคะ มันมีบางอย่างค่ะ ก็น่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนี่แหละ นะ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ก็เรียกว่า ไม่ได้ปรับเข้าหากันแบบเต็มที่ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะดูแล้วน่ะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทัศนคติยังสวนทางกันอยู่ แต่ถ้าหากว่าการใช้ชีวิตอะค่ะ บิ๊กก็มองว่าคุณมีอะไรคล้ายๆกันนะ เวลาเย็นก็เย็นเหมือนกันค่ะ นะ เวลาเย็นก็เย็นเหมือนกันนะคะ ชอบทำบุญเหมือนกัน หรือว่าอาจจะชอบปาร์ตี้เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ คือมีการใช้ชีวิตอะที่คล้ายๆกัน แต่เพียงแค่ว่าความคิดบางอย่างนะ ยังมีการสวนทางกันบ้างนะคะ จนทำให้ความรู้สึกในความสัมพันธ์น่ะ ที่มันเหมือนจะดีอะค่ะ มันก็กลายเป็นไปว่าเข้ากันไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ตอนแรกเนี่ยคือวางแผนแล้วค่ะว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นะ มันไปถึงในจุดที่มันสามารถที่จะมั่นคงได้ในอนาคตนะคะ อยากที่จะให้ทุกๆอย่างมันกลายเป็นความสุขความสดใสความอบอุ่นนะ เป็นกำลังใจของกันและกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปละอย่างที่บีพูดไปละว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่มันกระทบกระทั่งกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะยอมกันได้ หรือบางคนในเนี้ยค่ะอาจจะยอมแหละแต่ว่าอีกคนนึงก็อาจจะไม่ได้ยอมนะคะ ก็เลยกลายเป็นการทำร้ายใจกันเอง การทำร้ายใจกันเองอะหมายถึงว่าบางครั้งอะค่ะคำพูดเราพูดไปแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ทันได้คิดแต่พอเราพูดไปแล้วเราก็กลับมาคิดทีหลังว่าเราไม่ควรที่จะพูดแบบนั้นเลยนะคะมันทำให้อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกเสียใจ แล้วคราวนี้ค่ะคำพูดมันก็กระทบกันไปกระทบกันมาเหมือนกับในภาพนี้เลยนะที่มีการชี้นิ้วใส่กันนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยบีจึงพูดไปว่าเป็นการทำร้ายใจกันเองทั้งที่จริงๆแล้วอะสามารถที่จะพูดจะคุยกันได้นะเพราะคุณทั้งสองคนน่ะมาเจอกันน่ะก็มีเรื่องของพรหมลิขิตมีเรื่องของโชคชะตานะคะนำพาให้มาเจอกันแล้วไพ่ก็ขึ้นมาว่ามีความเป็นคู่เก่านะคะที่ตามกันมาด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะคะในพลังงานความสัมพันธ์ตรงนี้ในณเวลาเนี้ยเหมือนกับยังไม่ยอมที่จะหันหน้าเรามาพูดคุยกันยังไม่ยอมที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆอะค่ะมันดีขึ้นนะคะเรียกว่ามีปัญหากันปุ๊บก็ปล่อยให้ทุกอย่างนะมันนิ่งไปแบบนั้นนะคะหรือเหมือนกับแบบทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะยังทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันสำหรับคนที่อยู่ใกล้กันนะคะ ส่วนใครที่อยู่ไกลกันก็คือก็คุยกันล่ะค่ะ คุยกันล่ะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรนะคะมากมายสิ่งที่ผิดใจกันก็เหมือนกับว่าก็พักเอาไว้ตรงนั้นห้อยเอาไว้ตรงนั้นแบบเนี้ยค่ะไม่ได้คิดที่จะหยิบมาแล้วก็แก้ไขอะไรนะคะซึ่งมันก็ยังเป็นสิ่งที่มันก็ยังทิ่มแทงอยู่ในใจนะ พลังงานของไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะจากไพ่ตรงนี้สักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่ข้อความนะ เนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกเหมือนกันแล้วความสัมพันธ์เนี่ยค่ะบางทีอ่ะคุณทั้งสองคนอาจจะเคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันมีไพ่ของถ่านไฟเก่าขึ้นมาตรงนี้นะคะ เคยจบกันไปแล้วนะคะแล้วก็กลับมาหากันแล้วพอกลับมาหากันปัญหาเดิมๆมันก็เกิดขึ้นอีกอย่างที่บีได้พูดไปแล้วว่ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะมันมีข้อจำกัดในความสัมพันธ์ไม่ว่าข้อจำกัดนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันทำให้เป็นประเด็นมากๆในความสัมพันธ์นี้แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความสับสน นะคะ เกิดความสับสน เกิดความลังเลใจ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี เราจะสามารถที่จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนได้ไหม เราจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคตได้จริงๆหรือเปล่า นะ แต่นะคะไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณทั้งสองคนน่ะเป็นบุพเพสันนิวาสของกันและกันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงแม้ว่าจะผิดใจกันแต่มันก็ตัดกันไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรก็ตามที่ทำให้คุณทั้งสองคนห่างกันไปกี่ครั้งก็ตาม สุดท้ายแล้วก็ต้องได้วนกลับมาหากันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะ เรื่องราวในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากหน้าไพ่ตรงนี้ ถ้าถามว่ามันมีทางแก้ไหม มันมีทางที่มันจะดีขึ้นไหม สิ่งหนึ่งเลยคือการเปิดใจคุยกัน ถ้าสามารถทำได้ คุณต้องดูด้วยว่าคนของคุณน่ะเขาพร้อมที่จะเปิดใจคุยกับคุณไหม แต่บีเห็นนะว่า ก่อนที่จะมีปัญหาน่ะ ทุกอย่างของคุณและเขา มันดีมากเลยค่ะ มันเป็นความสุขมากๆ มันเป็นความอบอุ่นใจมากๆนะคะ แต่พอมีประเด็นกันนะคะ แล้วมันก็คาราคาซังเนี่ย ไม่ได้หันหน้ามาพูดมาคุยกันแบบเป็นจิตจลักษณะน่ะ มันเลยทำให้ทุกอย่างอะค่ะ มันก็นิ่งไปเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวที่ออกมาจากหน้าไพ่ตรงนี้นะเรามาดูซิว่านะคะ คำพูดที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขาบอกว่า เขารู้สึกผิด เขารู้สึกผิดนะคะ กับสิ่งที่เขาได้กระทำกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกผิดหวังจริงๆนะคะ ที่เห็นคุณมีความสุขโดยที่ไม่มีเขานะ บางเรื่องนะคะ เขาก็ยังโกหกคุณอยู่นะ เขาไม่สามารถที่จะพูดนะคะ ทุกอย่างแบบเปิดใจกับคุณได้นะคะ เขารอคุณอยู่ทุกวันเลยนะ แต่ว่าในตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะอยู่คนเดียวก่อนนะคะ เขาไม่สามารถพูดอย่างเปิดใจได้นะ เขาก็ย้ำมานะคะ ปล่อยให้เขาได้เลือกทางเดินของตัวเองเถอะนะ เขายังไม่เต็มใจที่จะสละบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้นะคะ เขาอยากรู้ว่าในตอนนี้น่ะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เขาคิดถึงคุณนะ เขารักคุณนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของเขาอะค่ะ ก็เป็นแบบเดียวกันกับที่คุณรู้สึกเลยนะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะคะ เราต่างกันเกินไป ความต่างเนี้ยค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนานะคะ หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงาน หรือว่าแตกต่างทางด้านอายุ แต่การใช้ชีวิตส่วนใหญ่อะค่ะ ถ้ามีเพียงแค่คุณสองคนนะ บีมองว่ามีอะไรเหมือนเหมือนกัน แต่มันมีความต่างอย่างอื่นน่ะ เข้ามาเป็นอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆแล้วนะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นหรอกนะ ที่คุณเห็นว่าเขามีความสุขอะ มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเท่านั้นเองนะคะ ในเวลานี้น่ะ เขากำลังทุกข์นะคะ จากการกระทำของเขานะ เขาไม่ชอบนะคะ ที่คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้น เราไปกันไกลกว่านี้ไม่ได้หรอกนะคะ มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ความสัมพันธ์น่ะมันสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้แหละนะคะ ตัวของเขาน่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันมีข้อจำกัด ความสัมพันธ์นี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะเปิดใจแล้วคุยแล้วเคลียร์นะคะ กันได้จริงๆ ดูแล้วมันยากนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วน่ะเขาแคร์คุณนะคะ แต่เขาแค่พูดมันออกมาดังๆไม่ได้ คุณคู่ควรกับคนที่ดีกว่าเขาค่ะ สำหรับเขาแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะ เขาก็แค่แกล้งทำเป็นไม่แคร์นะคะ แกล้งทำเป็นไม่สนใจเท่านั้นเอง เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองค่ะ ไม่เคยมีใครมองเห็นเขาในแบบที่คุณได้เห็นนะคะ อีก2ใบนะ บางครั้งเนี่ยค่ะ กับบางเรื่องเขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบออกไปยังไง ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยนะ แต่บางครั้งมันก็รู้สึกเหมือนตัวเองสับสนเนี่ยค่ะ ใบสุดท้าย เขาแอบดูชีวิตของคุณผ่านโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเลยนะคะ ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาก็คือค่อนข้างที่จะสับสนกับตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วเหมือนเขาไม่ต้องการให้คุณมาผิดหวังกับเขา ไม่ต้องการให้คุณมาเสียใจกับเขานะคะ ไม่ต้องการให้คุณมาเสียเวลากับเขาเนี่ยเขาก็อยากที่จะให้คุณนะคะได้เจอกับคนที่ดีกว่าเขา เพราะว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างตัวของเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้นะคะได้จริงๆไหม เขาไม่รู้เลยว่าเขาควรต้องทำยังไงเนี่ยพอไพ่มันก็ขึ้นมาว่าก็มีความสับสนเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวบีถามเพิ่มให้ก็แล้วกันแล้วว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าข้อความที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขาอะค่ะล้วนแล้วแต่ เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายในใจนะ เขาส่องคุณหนักมากจริงๆค่ะ เขาดูคุณจากโซเชียลมีเดียคือหนักมากจริงๆนะคะ แล้วคุณเองก็อาจจะส่องอาจจะมองอาจจะดูเขาอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วถามว่าในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรล่ะในความสัมพันธ์นี้ คือ ต่อให้มันจะมีอะไรก็ตามอะค่ะที่เข้ามาทำแล้วทำให้รู้สึกว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจนะคะมีความเข้ากันไม่ได้ มีความขัดอกขัดใจซึ่งกันและกันนะมีความแตกต่างกันในด้านใดก็ตามนะคะแต่คุณทั้งสองคนก็จะยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆแล้วอะค่ะสิ่งที่แสดงออกมานะคะต้องบอกแบบนี้ว่าสิ่งที่แสดงออกมาบางครั้งมันอาจจะยังไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริงข้างในใจนะคือในใจอะค่ะก็เรียกว่ามีความรู้สึกเยอะมากละค่ะแต่เพียงแค่ว่าแสดงออกมาเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเราไพ่ใบสุดท้ายอะค่ะที่ขึ้นมาในเรื่องราวในอนาคตอะยังไงอะค่ะจะได้มีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างดีๆร่วมกันนะคะจะมีการ จะบอกว่าปรับตัวเข้าหากันน่ะก็ใช่นะคะเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันได้เริ่มต้นกันใหม่ทุกๆอย่างมันได้ทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันก้าวไปข้างหน้าได้จริงๆน่าจะดูแลกันดีมากขึ้นนะคะถนอมกันมากขึ้นแต่ว่าเรื่องราวตรงเนี้ยค่ะกว่ามันจะถึง นะคะกว่ามันจะถึงความราบรื่นตรงนี้นะก็ต้องผ่านสถานการณ์ของการขัดอกขัดใจกันแบบนี้ก่อนนะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าดูตามหน้าไพ่ตรงนี้แล้วต้องบอกว่าทั้งคุณและเขานะคะ ยังไงความสัมพันธ์นี้ยังคงเดินไปข้างหน้าค่ะแล้วก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสนะคะดีๆที่ความสัมพันธ์น่ะมันจะเข้าใจกันมากขึ้นนะ มาดูลัคนาราศีนะคะ ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 12 ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 ค่ะ ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 2 คนที่เกิดวันที่ 27 นะคะ และคนที่เกิดวันที่ 13 ค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดนะคะของเราในคลิปนี้นะ บีเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ